สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเมนูของข้าวแรมฟืน ซึ่งด้านซ้ายของผมนะครับก็จะเป็นข้าวแรมฟืนทอดนะแล้วก็ด้านขวาจะเป็นข้าวแรมฟืนน้ำแต่มันอาจจะเลอะนิดนึงนะทุกคนเพราะว่ามันเอียงไงแล้วก็น้ำก็หกลงมาด้านล่างนะเอาละครับทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ แล้วไปดูกันเลย ข้าวแรมฟืนทอดนี่นะครับผมก็ เพิ่งจะเคยกินครั้งแรกปกตินะครับแป้งนี่นะผมไม่เคยกินที่แบบทอดเลยมันจะนุ่มกว่านี้แต่นี่มันจะกรอบลองกินดู นะมันกรอบมากรสชาตินี่ถือว่าแปลกใหม่มาก ผมชอบน้ำอ่ะ มันออกมันๆนะทุกคนไม่รู้เขาใส่ไข่ไปหรือเปล่า โอ้ยน้ำมันไหลลงเยอะมากเลยอะ มา นี่นะครับ เป็นแป้งเอานะ ทุกคน อันนี้มันก็อาจจะเป็นรสชาติของเขานะแต่ว่ามันจะออกแนวแบบจืดๆอ่ะ แต่เขาก็กินกันแบบนี้แหละมา อันนี้นะครับเห็นว่าเป็นอาหารของพม่านะทำไมนี้มันอ่อนจังเลย กรอบ ไม่ถึงกับเขาเรียกว่าอะไรไม่ถึงกับแข็งนะ ทุกคนอาจจะมีเสียงลมนิดนึงนะเพราะว่าช่วงนี้พายุมาใช่ไหมแล้วตอนนี้ลมมันแรงนะครับ ชอบอันนี้ออกมันๆ หอมๆ มาทุกคนข้าวแรมฟืนน้ำ รสเยอะมากทุกคน ถ้าไม่มีเสียงรถนะครับก็จะมีเสียงลมนะ ลมเริ่มมาแล้วขออภัยด้วยโอ้ย ขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดลมแรงอะลมมันแรงไป ต้องใช้ฟันกรามกับ ไม่รู้นะครับแบบก็เคยชิมๆนะ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมน้ำมันไม่ค่อยเข้มข้นเลยอะ ทำไมทอดแล้วเหมือนข้าวเกรียบเนี่ยไม่รู้นะทุกคนดู เหมือนข้าวเกรียบข้าวเกรียบอะข้าวเกรียบ โอ้ยแต่เผ็ดนะเนี่ยนี่เผ็ดมาก ลมก็แรงรถก็เยอะไก่ก็ร้อง อะไรก็ไม่ยุ นี่เลย โอ๊ย อร่อยเกิน จากที่เห็นในน้ำนี่นะจะมีออกแบบมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีผักดองนะครับ ผักชีด้วย ปกติไม่กินนะแต่แบบที่เห็นที่เคยชิมมาก็คือ ชิมของยาย ยายชอบกิน นี่ แต่เนี้ยมันจะได้รสชาติมากกว่า ชิมกัน อันนี้มันจะแบบมีความหวานอยู่นะครับ แต่นี่จะจืดอะจะจืดไปหน่อยนะ แต่ว่า ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะทุกคนมันก็อร่อยนะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบรสจัดนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยออกหวานไง ไม่ค่อยออกเปรี้ยวนะครับ แต่มันจะออกความเผ็ดเล็กน้อย เคี้ยวเพลินด้วย เห็นตรงนี้ไหมทุกคนตรงเนี้ย ถนนนะครับถนนนะ <laughs> รถก็จะผ่านนะ โอ้โห เมื่อกี้แบบแดดออกนะตอนนี้คือเริ่มมืดแล้วไม่แน่ใจว่าฝนจะตกหรือเปล่าเนี่ยมันเหมือนกับ มันอะมันเหมือนเป็นมันของอะไรนะเขาน่าจะใส่กะทิหรือว่าไข่ลงไปนะครับทุกคน ค่ะผมอ่านก่อน เป็นที่นิยมกันในบางส่วนของเวียดนามพม่า และจีนทางตอนใต้ ผมไม่รู้ว่าผมปรุงผิดหรือเปล่าอ่ะ มันต้องใส่อะไรเพิ่มอีกไหม แต่ก็ได้นะแต่ก็ได้แล้ว เอาละครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเมนูในวันนี้นะครับผมก็ถือว่าแบบไม่รู้นะครับ มันก็แปลกสำหรับผมนะเพราะว่าอันเนี้ยไม่เคยกินแบบทอดเลยก็อันเนี้ยก็ไม่เคยกินแบบเป็นจริงเป็นจังนะครับเหมือนวันนี้ก็ถือว่ากินจริงจังนะ อูมามิ บ๊ายบาย